พระที่จองลุ้นไว้เพิ่งปลุกเสกเสร็จมาแล้ว
จองเป็นแบบลุ้น มาลุ้นเนื้อ
ราชันพันล้าน นะ ลุ้นเนื้อลุ้นเนื้อ มันจะมาแบบซีลเดิมๆถ้าเป็นแบบลุ้นนี่เขาจะมียังไม่แกะซีล แล้วก็จะมีแบบประมูลอีกแบบหนึ่งอันนั้นเราจะเห็นของเลย แล้วเราก็ประมูลมา แต่นี้จะเป็นแบบลุ้น มาแกะเองลุ้นเอง เปิดข้างหลังดีกว่า จะเปิดข้างหลังจะให้เห็นข้างหลัง นี่น่าจะเป็นเนื้อทองแดงลงยาจีวร ข้างหลังจะเป็นครุฑ ราชันพันล้าน อันนี้องค์ที่หนึ่ง นี่รู้สึกจะ นี่จะหลุดง่ายฝาจะหลุดง่าย ฝาหลุดง่าย นี่อีกองค์หนึ่ง น่าจะเนื้อทองทิพย์ เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาจีวร สององค์ ราชันพันล้าน ฝากเพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ฝากกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ช่วงนี้มีหมามีแมวมีเพลงกล่อมมีพระ ราชันพันล้าน